สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะพาท่านไปเที่ยวชมวัดนะครับ จะเป็นทางเข้าวัดวัดเวฬุวนารามนะครับ อยู่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ วัดนี้เป็นวัดของ เออ หลวงพ่อสำเนียงนะครับ อยู่สถาพรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ ข้างโรงเรียนไทรน้อยนะครับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ผมจะเข้าทางเส้นทางไทรน้อยเนี่ยแหละครับ ดูสิครับจะใช้เวลา สักกี่นาที ไปกันเลยครับ เอาละครับ เริ่มจาก โรงเรียนไทรน้อยนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ นี้ก็จะข้ามข้ามคลองทวีวัฒนานะครับ ข้ามคลองทวีวัฒนาเลี้ยวซ้ายไปครับ เอาละครับ จะดูนะครับว่าจะใช้เวลากี่นาทีครับ ถึงวัด ของหลวงพ่อท่านนะครับ วันนี้ผมก็ขี่ รถมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ เลียบคลองทวีวัฒนานะครับ ช่วงนี้เป็นถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับ ครับชมบรรยากาศสองข้างทางกันครับ เออวัดที่เราจะไปนี้ก็คือ วัดเวฬุวนารามวนารามนะครับ เป็นวัดของ เจ้าพระคุณ หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพรนะครับ ซึ่งเป็นพระโอรสของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ วัดนี้ก็ตั้งอยู่ใจกลางท้องนานะครับ เราก็จะชมบรรยากาศสองข้างทางกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมดูใน Google เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบกว่านาทีนะครับ ดูนะครับว่าของเราเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ นี่ก็จะค่อยๆขี่ไปนะครับ จะไม่ใช้ความเร็วมาก เส้นทางถนนก็จะไม่ค่อยดีนะฮะมีหลุกขลุกขลักอยู่บ้าง ชมบรรยากาศสองข้างทางกันครับ เอาละครับ ไปเลี้ยวขวาด้านหน้าเนี่ยครับ ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าจะเข้าเขตของจังหวัดนครปฐมแล้วนะครับ จังหวัดนครปฐมกับจังหวัดนนทบุรีนนทบุรีเนี่ยนะครับ มันจะมี พื้นที่ติดกันนะครับ จนบางทีเราแยกไม่ออกครับว่าตรงไหนมันเป็นจังหวัดนนทบุรี ไหนยังเป็นจังหวัดนครปฐม นี่ครับบรรยากาศสองข้างทางก็ชาวบ้านก็ ทำไร่ทำนากันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบ ขี่รถจักรยานยนต์นะครับ ก็รถจักรยาน ปั่นเอานะครับ อันนี้รถจักรยานปั่นเนี่ยคงคงมาไม่ไหวนะครับ ระยะทางมันก็จะไกลมาก ไว้ว่างๆผมมีโอกาสก็จะถ่ายคลิปการปั่นจักรยานมาให้ชมกันนะครับ แต่ช่วงนี้ก็สุขภาพไม่ค่อยดีครับ อากาศเปลี่ยน ทีก็ปวดหัวบ่อยบ้าง ครับสองข้างทางก็จะมีค้าขายกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ด้านหน้าเราก็จะมี ร้านขาย อะไรเอ่ย มีน้ำอ้อยครับน้ำอ้อยน้ำมะพร้าวนะครับ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่จะไปจังหวัด นครปฐมนะครับ อำเภอบางเลนนะครับ ขวามือก็จะเป็น องค์การบริหารส่วนตำบล นราภิรมย์นะครับจังหวัดนครปฐมครับ ขวามือด้านหน้านี่ก็จะเป็นวัดสว่างอารมณ์นะครับ ไม่ทราบว่ากล้องจะจับภาพได้หรือเปล่า วันนี้ผมก็ใช้กล้องติดหน้าอกเอานะครับ ใช้มือถือนะครับติดหน้าอกเอา ก็ได้ภาพมาก็พอที่จะดูได้ครับ เอาละครับ แถวนี้ก็ทางโค้งเยอะนะครับ ครับมีป้ายบอกวัด วัดอุดมสิทธิกุลนี่ก็เคยพาท่านมาชมครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เป็นวัดที่อยู่กลางท้องนาครับ นะครับอยู่ด้านหน้าขวามือเนี่ยครับ เป็นวัดอุดมสิทธิกุล วัดนี้เป็นวัดของ พระสายสายธรรมยุทธ์นะครับ เป็นวัดที่เงียบสงบมากๆเลยนะครับ ก็มีพระจำพรรษา หรือว่าจำวัดอยู่แค่สองรูปเองนะครับ ในคลิปที่แล้วที่ผมพามาเที่ยวชมนะครับ ก็ จะไม่มีสิ่งปลูกสร้างอะไรมากมายนะครับ มีโบสถ์มีศาลา การเปรียญแล้วก็มีกุฏิสงฆ์อยู่ไม่กี่หลังนะครับ ต้นหมากรากไม้นี่ สวยงามครับปลูกเต็มเลยนะครับ ลักษณะก็จะเหมือนอยู่ เป็นเกาะนะครับเกาะกลางท้องนาเลย นี่แหละครับใครชอบที่จะขับรถเที่ยวชมบรรยากาศก็ โอเคเลยนะครับบรรยากาศสวย วันนี้ก็จะมี เมฆมากนิดนึง รู้สึกอาจจะบรรยากาศก็จะอึมครึมนิดนึง เอาละครับอันนี้เราจะข้ามคลองประปามหาสวัสดิ์นะครับ นี่ครับ คลองประปามหาสวัสดิ์ มีป้ายบอกวัดพระ อมรพิสัยนะครับ เส้นทางนี้ผมก็ไม่เคยมานะครับ เป็นเส้นทางที่อยู่กลางท้องนานะครับ อากาศดีครับอากาศเย็นสบาย นะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับก็จะ ทำนากันเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ วัด เวฬุวนารามเนี่ยครับตามประวัติแล้วก็ น่าสนใจมากนะครับ เอ๊ะตะกี้ผมเห็นป้ายบอกวัดเวฬุวนาราม เดี๋ยวลองเลี้ยวไปดูนะครับใช่ไหม ขอดูป้ายก่อนนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เมื่อกี้น่าจะใช่นะครับป้ายป้ายตะกี้น่าจะใช่ เป็นทางเข้าเล็กๆนะครับ เอ๊ะตะกี้คุณลุงบอกถนนใหญ่ ลองลองลงวนไปดูครับไม่เสียหายอะไร นี่ครับป้าย อ๋อนี่แหละครับ ป้ายบอกทางวัดเวฬุวนารามนะครับ แล้วก็ตลาดน้ำลำพญาไปแล้วครับเชิญเลยครับ ก็เส้นทางนี้ก็ใช้เส้นทางเลียบท้องนานะครับ ถนนเส้นนี้น่าจะตัดใหม่หรือยังไงไม่ทราบนะครับแต่ว่า ถนนก็ยังเรียบ ดีเลยนะครับลาดยางมะตอยอย่างดี วัดนี้ก็จะมีประวัติที่น่าสนใจมากนะครับ หลวงพ่อสำเนียงนี่ท่านได้นิมิตเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ว่า แถบนี้ก็จะเป็นเมืองโบราณนะครับ ในสมัยก่อนนะครับเป็นชุมชนโบราณนะครับ ท่านก็ได้เข้ามาพัฒนาวัด จนเจริญเจริญรุ่งเรืองนะครับ สมัยก่อนนี้ก็ แถวนี้ก็จะทุรกันดารนะครับ ที่เราขี่มานี่ก็ยังยังไม่เจริญเท่าที่ควรเลยนะครับ ก็จะเป็นท้องไร่ท้องนาอยู่ นะครับเป็นอาชีพหลักของ ประเทศไทยนะครับทำไร่ทำนาเนี่ย บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเลี้ยวขวาหรือไม่ดูป้ายกันนะครับเดี๋ยวจะหลงซะอีก ตลาดน้ำลำพญาใช่แล้วครับไปทางนี้ตลาดน้ำลำพญาครับเลี้ยวขวาครับ มีรถเลย วัดจะอยู่ขวามือนะครับ คอยมองวัดแล้วอ๋อนี่นะครับ ใช่หรือไม่ เดี๋ยวจะรอรถดูก่อนนะครับ นี่มีปั๊มน้ำมัน อ๋อนี่แหละครับใช่แล้วครับวัดเวฬุวนารามนะครับ วัดเวฬุวนารามวัดของหลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพรนะครับ เป็นพระโอรสของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ พาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับ ก็เป็นวัดที่วัดใหญ่โตมโหฬารอยู่เหมือนกันนะครับ มันดบอยู่ เอาละครับเดี๋ยวผมหาที่จอดรถตรงนี้ครับ เอาละครับขณะนี้เรามาถึงวัดเวฬุวนารามกันแล้วนะครับวัดของหลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพรนะครับ ที่เป็น พระโอรสของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ วันนี้ผมก็ พาท่านมาเที่ยวชมด้วยมอเตอร์ไซค์ จักรยานยนต์นี่แหละครับ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันติดตาม ช่วยกันกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ